ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทริคเกมใหม่นะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม Coin Master นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่นะครับ ตัวเนี้ยที่เป็นรูปหมาจิ้งจอกอยู่นะครับเนี่ยระบบสัตว์เลี้ยงของเกม Coin Master มีสัตว์เลี้ยงอยู่ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ตัวที่ หนึ่ง ชื่อ Foxy นะครับ ตัวที่ สอง ชื่อ Tiger ตัวที่ สาม ชื่อ Rhino นะครับ อธิบายตัวที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ Foxy เป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกนะครับ ที่จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อหมู่บ้านเราถึงเลเวล สี่ นะครับ สกิลของ Foxy ก็คือเมื่อเราไปปล้นบ้านเพื่อนปกติเราจะปล้นได้ทั้งหมด สาม หลุมนะครับ แต่ถ้ามี Foxy Foxy จะช่วยปล้นอีกหนึ่งหลุมให้นะครับ ก็คือช่วยขุดอีกหนึ่งอีกหนึ่งหลุมให้ทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นนะครับจำนวนเงินที่ได้ก็จะได้เพิ่มตามเปอร์เซ็นต์ของเลเวลของตัว Foxy นะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้นะครับของผมก็เลเวล ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเพิ่มเงินรางวัลขึ้นไปอีก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับครับ ต่อไปมาดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองชื่อ Tiger นะครับ สกิลความสามารถก็คือว่าถ้าเราไปโจมตีบ้านเพื่อนนะครับ เราจะได้รางวัลจากการโจมตีบ้านเพื่อนเพิ่มครับ ก็คือได้เงินนะครับเพิ่มขึ้นตามเลเวลของ Tiger นะครับ เราก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตามเลเวลของ Tiger นะครับ นี่ครับ เช่นตัวนี้นะครับ ก็จะได้รางวัลเพิ่มขึ้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และวิธีการหา Tiger นะครับ ถ้าจะได้ Tiger เราต้องสะสมคอลเลกชันนะครับ การ์ดให้ครบเราถึงจะได้นะครับ Tiger และคอลเลกชันที่ที่เราจะต้องสะสมให้ครบก็คืออันนี้ครับคอลเลกชันสัตว์ป่านะครับเนี่ยครับทุกใบเราต้องมีให้ให้หมดนะครับจะถือว่าครบ ถ้าได้ครบเมื่อไหร่เราก็จะได้ Tiger มานะครับต่อไปเป็นตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามชื่อ Rhino นะครับ สกิลของ Rhino ก็คือช่วยป้องกันหมู่บ้านของเรานะครับ เป็นโล่นะครับ ป้องกัน โอกาสที่เราจะป้องกันก็จะมีตามที่เห็นนี้นะครับ โอกาสป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าตามถ้าตอนนี้นะครับ ก็มีโอกาสป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ วิธีที่จะได้ Rhino มานะครับ ต้องปลดล็อก Rhino วิธีการปลดล็อก Rhino นะครับ คือคุณต้องสะสมการ์ดคอลเลกชันการ์ดนี้นะครับเนี่ยเซตนี้นะครับ เซตอสูรกาย ถ้าคุณหาได้ครบ ก็คุณก็จะได้ ไรโนมานะครับ ครับ ต่อไปก็มาถึงวิธีการให้อาหารนะครับ วิธีการให้อาหารจะมีสองอย่างนะครับเนี่ยสองแบบ แบบที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นให้ประจำวันนะครับ ทุกๆวันถ้าถึงเวลากำหนดเนี่ยมันก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะครับ กดให้ อันนี้จะมีเวลาแค่ประมาณ สิบสี่ นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้ไม่ได้นะครับ เราจะใช้ให้สัตว์เลี้ยงกินนะครับ สัตว์เลี้ยงจะอยู่ได้นาน สิบสี่ นาทีนะครับ ต่อไป อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นขนมที่ใหญ่กว่านะครับ ก็จะอยู่ได้นานกว่า อันนี้อยู่ได้นาน สี่ ชั่วโมงนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นน้ำยาสัตว์เลี้ยงเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ เพิ่มค่าประสบการณ์ตรงนี้ ให้สูงขึ้น ก็คือเพิ่มเลเวลนั่นแหละนะครับ ต่อไปก็มาถึงคำแนะนำนะครับ ข้อแนะนำพิเศษนะครับ สำหรับทุกตัว ตัวเนี้ย เราควรอัพตัวไหนนะครับ เกมนี้นะครับ ตัวที่สมควรอัพมากที่สุดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Foxy เพราะว่าเกมนี้จะเน้นปล้นแล้วได้เงินนะครับ พอเราได้เงินเราก็จะเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ หลายอย่าง ทั้งสร้างบ้าน เปิดกล่องสุ่ม ซื้อการ์ด อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเงินมีความจำเป็นมากที่สุดนะครับ แนะนำก็คือให้อัพเฉพาะ Foxy ก็พอนะครับ ส่วนอันเนี้ยเวลาเราโจมตีบ้านแล้วได้เงินเพิ่มแบบเนี้ย มัน ได้น้อยมากครับ ไม่คุ้มกับ การที่เรา เลือกเอามาใช้นะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็คือการมีโอกาสป้องกันการโจมตีนะครับ มันไม่ได้ป้องกันได้ทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นในความคิดเห็นของผมก็คือ ตัวนี้ครับ ควรอัพมากที่สุดนะครับ นะครับ ของผมตัวอื่นผมไม่อัพเลยนะครับ ผมอัพตัวเดียว เอาไว้ปล้นอย่างเดียวครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ